ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับเก่งสารพัดนะครับช่องทางของเทคนิคช่างนะครับในการซ่อมบำรุงงานต่างๆนะครับหรือว่างานติดตั้งระบบไฟฟ้านะครับหรือว่า น้ำประปานะครับวันนี้เราขอเสนอกันอีกคลิปครับใน รูปแบบของการติดตั้ง หลอดสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้จะแนะนำในส่วนของการติดตั้ง เป็นโครงขานะครับเพื่อยึดกับสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ของเราก็จะเป็น ระบบโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้เรา ใช้งานกันทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับนะก็สามารถนำมาติดตั้งได้นะครับ ในส่วนของการนำเสนอนะครับก็จะเป็นในส่วนของสปอตไลท์โซลาร์เซลล์สามร้อยวัตต์นะครับนะก็เลือกได้นะครับตามยี่ห้อที่ท่านลูกค้าต้องการนะครับเพราะว่าราคาส่วนมากจะ ถูกลงนะครับเป็นที่ นิยมนะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใน เทือกสวนไร่นานะครับที่ระบบไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงนะครับสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่ต้องการติดตั้งเองนะครับ เพื่อมีแสงสว่างไว้ใช้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำนะครับในการทำโครงขาแล้วกันนะครับนะระบบสปอตไลท์ก็สามารถติดได้ทุกที่นะครับไม่ว่า จะมีโครงหรือว่าไม่มีโครงขานะครับอันนี้เราก็จะ แนะนำในส่วนของ เป็นเสานะครับตั้ง ส่องลง ลานหรือว่าจุดต่างๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ การติดตั้ง ตรงสนามเด็กเล่นนะครับนะก็อย่าลืมครับก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะกับเก่งสารพัดนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ระบบสปอตไลท์นะครับให้ท่านผู้ชมได้นำไปใช้นะครับ ก็ติดตามกันเลยครับในส่วนของการ ติดตั้งนะครับระบบโซลาร์เซลล์สปอตไลท์ บริเวณสนามเด็กเล่นนะครับ